รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะของจีน แข่งขันรุนแรงนำโลกทุกมิติ ด้วยความพอใจของผู้บริโภคเป็นปัจจัยชี้ขาด ความนิยมแท็กซี่ไร้คนขับมีแนวโน้มพุ่งแรง สร้างความวิตกให้แก่โชเฟอร์ขับแท็กซี่เป็นอย่างมาก แท็กซี่ไร้คนขับซึ่งปัจจุบันนี้กำลังทดลองให้บริการตามเมืองต่างๆ ทั้งปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นและอีกหลายเมืองไม่ต่ำกว่า 20 เมือง แต่ที่ดังระเบิดที่สุดก็คือเจ้าหัวผักกาดด้วยระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะครบวงจรของไป่ตู้ผู้ให้บริการ Search Engine จีน บริษัทอุตสาหกรรมจีนแข่งขันกันเองอย่างเอาเป็นเอาตาย ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าตลาดจีนมีการแข่งขันกันมากที่สุดในโลก บริษัทที่ยืนยงอยู่ได้ในจีนย่อมสามารถครองตลาดโลกได้ โดยประโยชน์สุดท้ายทั้งหมดตกอยู่กับผู้บริโภคที่ใช้บริการ เพราะพวกเขามีโอกาสใช้ของดีราคาถูกกันแล้ว เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เมื่อจีนก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์การผลิตชั้นแนวหน้าของโลก ยุคผู้บริโภคชี้นำ ใครบางคนอาจจะกล่าวหาบริษัทจีนว่าโหดร้ายต่อบริษัทคู่แข่ง แต่เมื่อผู้บริโภคบอกว่าพอใจ โอกาสที่พวกเขาจะยิ่งใหญ่เป็นขวัญใจของผู้คนทั่วไปก็สูง ทั้งในจีนเองและทั่วทั้งโลก จับทางจีน สันติตั้งรพีภากร ความพอใจของผู้บริโภคเป็นปัจจัยชี้ขาด รถแท็กซี่ไร้คนขับที่เมืองอู่ฮั่นกำลังดังระเบิด หลัวป๋อ ไข่เผาหรือหัวผักกาดวิ่งเร็ว แท็กซี่ไร้คนขับได้กลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่บนถนนเมืองอู่ฮั่นของจีน ในฐานะทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าของผู้ใช้บริการรถแท็กซี่โดยเฉพาะสุภาพสตรี จากประสบการณ์ของผู้ใช้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เจ้าหลัวป๋อไขว่เผานี้เรียกง่ายเพียงใช้แอปมือถือแล้วก็ยืนรอ สักครู่หนึ่งรถก็จะวิ่งมาหา แล้วผู้โดยสารก็แตะหมายเลขท้าย4ตัวของโทรศัพท์มือถือไปยังตัวรถประตูก็จะเปิด และเมื่อเข้าไปนั่งในห้องโดยสารแล้ว ก็จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากรถด้วยระบบอัจฉริยะครบวงจร แถมยังมีกลิ่นสะอาดสดชื่นแผ่ซ่านอยู่ในตัวรถ เมื่อผู้โดยสารนั่งเพลิดเพลินอยู่ไม่นาน รถก็ถึงจุดหมาย จอดและส่งผู้โดยสารลงจากรถแล้วก็วิ่งจากไป ขณะผู้โดยสารยังคงประทับใจกับการให้บริการของเจ้าหัวผักกาดวิ่งเร็วนี้ด้วยค่าโดยสารที่ถูกกว่ารถแท็กซี่ทั่วไป ความพอใจในแทบทุกด้านของผู้ใช้บริการคือจุดเด่นของแท็กซี่ไร้คนขับ ซึ่งปัจจุบันนี้กำลังทดลองให้บริการตามเมืองต่างๆ ทั้งปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นและอีกหลายเมืองไม่ต่ำกว่า 20 เมือง ด้วยรถยนต์ไร้คนขับจากค่ายต่างๆ รวมทั้งหัวเว่ย แต่ที่ดังระเบิดที่สุดก็คือเจ้าหัวผักกาดโดยระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะครบวงจรของไป่ตู้ผู้ให้บริการ Search Engine จีน ทั้งนี้ไป่ตู้ได้มุ่งพัฒนารถยนต์ไร้คนขับมานับ 10 ปี ลงทุนไปมากกว่า 150,000 ล้านหยวน ความนิยมแท็กซี่ไร้คนขับมีแนวโน้มพุ่งแรง สร้างความวิตกให้แก่โชเฟอร์ขับแท็กซี่เป็นอย่างมาก พวกเขากลัวตกงานถึงกับรวมการประท้วงไม่ให้เปิดให้บริการอย่างเต็มที่ ซึ่งหลายฝ่ายก็เห็นว่ายากที่จะขัดขวางต่อวิวัฒนาการใหม่ที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนเรา อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นปัญหาระหว่างประเทศ คือการเข้าสู่ตลาดอย่างรวดเร็วรุนแรงของรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะของจีนนำโดยค่าย BYD ด้วยสินค้าที่คุณภาพดีขึ้น ขณะที่ราคากลับถูกลงเรื่อยๆ จนกระทั่งต่ำกว่าราคาเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปก่อให้เกิดปฏิกิริยาอย่างรุนแรงจากค่ายรถยนต์ดั้งเดิม เช่นโตโยต้าของญี่ปุ่น และอีกหลายรายของยุโรป ทั้งฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีเป็นต้น ถึงขั้นตั้งป้อมกำแพงภาษีสกัดนำมาซึ่งการตอบโต้ของจีน จนเกิดบรรยากาศของสงครามการค้าขึ้นมาบ้างแล้ว สหรัฐอเมริกาที่ประกาศจะแยกขั้วกับจีนในทุกๆด้าน ก็ยกขึ้นเป็นประเด็นการเมือง หาว่าจีนระบายพลังการผลิตล้นเกิน ไม่ยอมให้ประเทศอื่นพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิต นางเจเน็ต เยเลน รัฐมนตรีคลังสหรัฐถึงกับกล่าวหาว่าจีนคิดเป็นโรงงานโลก ไม่ยอมให้ประเทศอื่นทำการผลิต เสียงประท้วงและกล่าวหาทำนองนี้ดูจะมีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศจีนเองหรือว่าในต่างประเทศ ในประเทศจีนมีเสียงบ่นพึมพำตลอดว่า บริษัทอุตสาหกรรมจีนแข่งขันกันเองอย่างเอาเป็นเอาตาย ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าตลาดจีนมีการแข่งขันกันมากที่สุดในโลก บริษัทที่ยืนยงอยู่ได้ในจีนย่อมสามารถครองตลาดโลกได้ โดยประโยชน์สุดท้ายทั้งหมดตกอยู่กับผู้บริโภคที่ใช้บริการ หมดยุคที่กลุ่มทุนใหญ่ผูกขาดตลาดขายของแพงๆทำกำไรมากๆแล้ว โดยมีกลุ่มทุนอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่จีนที่เข้มแข็งเติบใหญ่ขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีชั้นยอด และตลาดผู้บริโภคทุกระดับทั่วทุกแห่งหนของโลกเฝ้ารอคอย เพราะพวกเขามีโอกาสใช้ของดีราคาถูกกันแล้ว เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เมื่อจีนก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์การผลิตชั้นแนวหน้าของโลกยุคผู้บริโภคชี้นำ ใครบางคนอาจจะกล่าวหาบริษัทจีนว่าโหดร้ายต่อบริษัทคู่แข่ง แต่เมื่อผู้บริโภคบอกว่าพอใจ โอกาสที่พวกเขาจะยิ่งใหญ่เป็นขวัญใจของผู้คนทั่วไปก็สูง ทั้งในจีนเองและทั่วทั้งโลก ไขคำจีน หัวเต๋อการ ความรู้สึกพอใจในสิ่งดีๆที่ได้รับ